แม้นหากเธอได้อ่านจดหมาย จบลงแล้วทำลายเผาจดหมายก็ตามใจ เธอ
เจ้าของบทเพลงดังจดหมายฉบับสุดท้าย เคยมาออกรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนของเราค่ะ อย่างที่เห็นคือเป็นคนแข็งแรงกระฉับกระเฉง เหมือนอย่างที่ครอบครัวพี่เกษมบอกว่านักร้องดังไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย มีแต่ป่วยเล็กๆน้อยๆแล้วก็เกิดขึ้นนานๆครั้ง กระทั่งเมื่อเช้ามืดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ มีอาการแขนและขาข้างขวาชาแล้วก็อ่อนแรงไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลย่านปทุมธานีนะคะ ก็จึงพบว่ามีเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ ฟังดูแล้วเนี่ยน่าตกใจแต่ว่าครอบครัวแจ้งว่ายังเป็นในระยะเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยบอกว่าฟื้นตัวได้เร็ว ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็น่าจะกลับบ้านได้ภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้นะคะ ครอบครัวก็บอกเพิ่มเติมด้วยว่าสาเหตุของเส้นเลือดในสมองตีบยังไม่ได้พูดคุยอย่างละเอียดกับคุณหมอค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือพี่เกษมเขาแข็งแรงมากออกกำลังกายสม่ำเสมอ จะมีก็แค่อย่างเดียวคือเรื่องการพักผ่อนนอนหลับนะคะ ที่อาจจะพักน้อยแหละตามอาชีพนักร้อง แล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีสัญญาณอะไรด้วย ส่วนภาพที่มีการโพสต์ในโซเชียลจริงๆแล้วครอบครัวไม่ได้อยากให้เผยแพร่ออกไปนะคะ จึงอยากให้ข้อมูลผ่านไทยบันเทิงค่ะ ย้ำไว้ที่นี่เลยว่าอาการไม่ได้หนักมาก แล้วก็ดีขึ้นเยอะแล้ว อยากจะให้แฟนๆเพลงสบายใจได้ไม่ต้องตกใจกันหลังจากที่ได้เห็นภาพนะคะ